มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องของใครดีครับ
ครับ เรื่องของผมก่อนนะครับให้ทั้งสองท่านทายนะครับว่าหลัง
ค่ะ
ไทย
เกิดเหตุระเบิดกลางกรุงเนี่ยอาชีพไหนที่เสี่ยงตายมากที่สุด
ก็ต้องเป็นตำรวจสิฮะ
อืม คนเก็บกู้ระเบิด
เออ
จริงๆมีมากกว่านั้นนะฮะ
อ๋ออาชีพอะไรคะ
มีมากกว่านั้นด้วยฮะอาชีพอะไรครับ
คนเก็บขยะครับ
อ๋อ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 
อ๋อเหรอทำไมอะครับ
เพราะว่าถังขยะเนี่ยอาจจะกลายเป็นระเบิดที่ไม่มีใครคาดคิด
เออ
อืม
โดยลุงคนเก็บของเก่าวัยเกือบ60ปีก็บอกว่าต้องระวังมากกว่าเดิม
อืมอืม
ส่วนใหญ่เลือกเอาแต่ขวดน้ำกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์หรืออะไรที่เห็นชัดๆ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่ใส่ถุงเป็นมัดๆเนี่ยฮะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ
ก็จะไม่เสี่ยงไปแกะดู
อื
เออเออเออ
แต่ก็เลือกไม่ได้นะครับ
ม
เออเออ
บางวันก็ต้องเผชิญความเสี่ยงกับขยะอันตรายจากคนทิ้งที่มักง่ายเช่นขยะพิษขยะอันตรายรวมไปถึงของมีคมส่วนตัวเคยเจอเอาเศษกระจกบาดเป็นแผลเวอะหวะมาแล้วนะฮะ
อืม
ใช่อันนี้คือ
ไม่แยกขยะไงคะ
ใช
อันนี้คือ
่
เออ
ปัญหาเพราะว่าบางคนเนี่ยบางที
สะท้อนอะไรได้หลายอย่างเลยนะ
อืม
ก็เทใส่ถังผงทีเดียวเลยไอ้พวกแก้ว
ใช่
เออ
ไม่มัดไม่ห่อกระดาษอะไรเลยแล้วเขาล้วงเขาเอาขยะขึ้นมา
แตกอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อื
ก็กลายเป็นแผลเป็นอะไรเวอะหวะ
ม ใช่
อืมอืม
อีกนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
ของผมนี่เป็นเรื่องราวกีฬาครับพาไปรู้จักกับนี่เลยครับกองกลางทีมชลบุรี
ครับ
อืม
อื
FC ครับ
หล่อไหม
ม
คนนี้อายุไม่เท่าไหร่เองแค่
หรอ
17กรุบกริบกรุบกริบสำหรับคุณนินิวไม่ได้เหรอฮะ
อุ้ยตายละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ด้วยโอเคครับคนนี้ก็ชื่อเจ้ายิมครับ
เออเออ
อืม
น้องวันวรชิต
อุ้ยตายแล้วหล่อมากเออเออน่ากิน
กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
น่ากินโอเค
อืม
ในฐานะนักเตะอายุน้อยสุดเลยครับทำประตูได้ด้วยวัย
ค่ะ
17 ปี
อืม
อืม
ในเกมเปิดบ้านชนะราชบุรีมิตรผล FC ครับ 2-1 แม้ว่านัดล่าสุดนะครับจะพ่ายคารังต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด1-2
อืม
อืม
เออ
แต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากกุนซือฉลามชลครับว่ามีความนิ่งเกินวัย
ค่ะ เอ
อื
อ
สำหรับเจ้ายิมนะครับเข้ามาอยู่ใน
ม
Academy ของชลบุรีตั้งแต่อายุ 11 ครับโดยมี
โอ้โห
อืม
โค้ชเฮงเนี่ยเป็นผู้บ่มเพาะและขัดเกลาฝีมือฝีเท้าครับ
อืม ค่ะ
อืม
ด้านอนาคตเนี่ยเขามองไกลถึงขนาดพาช้างศึกไปเล่นในฟุตบอล U20 ชิงแชมป์โลกรอบสุดท้าย
อ๋อ
โอ้โห
นะครับ
เฮ้ยจะน่าได้น่าได้โตขึ้นนี่
โตขึ้นนี่
นักฟุตบอลดาร
นักฟุตบอล
รอไปก่อน
า โอ้ยหลายๆอย่าง
เหรอฮะ
ดิฉัน
ดิฉัน
อืม
คืออะไรครับ
อ่านข่าวต่อไปดีกว่าค่ะ
อ๋ออ่านข่าวต่อไปเป็นยังไงบ้างข่าวต่อไปครับ
ของนี้นิวค่ะข้ามไปที่ญี่ปุ่นค่ะไปดูร้านสตาร์บัคสาขาที่สวยที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็อื้อฉาวที่สุดเช่น
อื ม
อื้อ
กัน
เฮ้อ
ฉาวเหรอ
ใช่ค่ะโดยสาขาที่ว่านี้เนี่ยเป็นสาขาที่ 5 ในเมืองฮิโรซากิจังหวัดอาโอโมริค่ะเรื่องความสวยอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธ
อืม
แต่เรื่องสถานที่ตั้งค่ะกลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากประชาชนว่า
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมาะสม
อ้าว
เพราะว่า
เนื่องจากเคยเป็นบ้านพักของอดีตผู้บัญชาการกองพลที่ 8 แห่งกองจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วง
อืม
อ
สงครามโลก
อ๋
และได้รับการขึ้น
ืม
อ
ทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วย
อ้าว
ด้านเทศบาลเมืองอ้างว่าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็คงจะไม่ปิดสาขาดังกล่าวนี้ตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์
แต่จริงๆนะคือร้านกาแฟหลายๆ
อืม
อืมอืม
ร้านเนี่ย บางร้านก็เลือกใช้โบราณสถานในการเป็น
อืม
ใช่ไหม
ที่ตกแต่งในบ้านเรานะอย่างที่ร้านกาแฟนรสิงห์
อ่า ที่ไหน อ๋อ
อ่า
อ่าอ่า
ที่พญาไทนะ
ดูโบราณโบราณหน่อย
ใช่หรืออย่างแถวออฟฟิศเราก็จะมีร้านกาแฟร้านหนึ่งที่อยู่ในค่ายทหารนะ
เออ
อืมอืม
อืม
อยู่ในโรงเรียนกรมข่าว
อืมอืม อืมอืม
นะครับนั่นก็คล้ายๆร้านกาแฟนรสิงห์เหมือน
เออ
อืมแต่ก็
กันนะ
อืม
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับ
ใช่
อะไรครับคุณเหตุการณ์อะไรครับไม่มีครับก็มีกาแฟให้ดื่มฮะ
<laughs> โอเคค่ะ
เออครับ
ของผมนี่เป็นเรื่องราวที่เกาหลีครับไป
อืมอืม
อืม
ดูในเรื่องของวงการบันเทิงกับสาวๆบ้างครับ
เขาทางคุณพี่ม่อน
อ๋อ
ใช่ครับสาวที่มีใบหน้า
อืม อืม
งาม
ใบหน้างาม
เขาบอกว่าเป็นอันดับเนี่ยอันดับตอนนี้นะครับมีการจัดใหม่แล้วมีการ
อืมอืมอืม ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งด้วย
อื
ตายแล้ว
ครับ
ม
จากใครแล้วใครได้แทนครับคุณพี่ม่อน
ใช่ ต้องฟังกันครับ
อ่า
เรื่องนี้ครับนางเอกขวัญใจคนทั่วเอเชียอย่างลียองเอครับต้องพ่ายให้กับนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างคิมแตฮีครับ
อืม โอ้
อืม
โอ
หลังถูกจัดอัน้ดับให้มีใบหน้างดงามที่สุดเป็นอันดับที่2นะครับ
อ่าอ่า
ครับ
รองจากคิมแตฮีซึ่งขึ้นจากอันดับ2มาเป็นอันดับ 1
อ่า อืมอืม
เออ
ขณะที่อันดับที่3ครับตกเป็นของใหญ่ตัวร้าย
อืม
จอนจีฮยอนครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนคนอื่นนะครับก็มีอันดับที่4เป็นของซองเฮเคียวครับ
เออ
และก็อันดับที่5เป็นของฮันกาอิน
อื
อืม
หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นผลงานกันมาบ้าง
ม
เคยเห็น
แต่อาจจะไม่รู้จักชื่อหรือ
เออ
อืมอืมอืมแต่เรียกยากเหลือเกิน
ว่าอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ชอบ
ฮะ
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ก็โอเค
อ๋อครับผม
ครับ
<laughs> ปิดท้ายกันที่สาวๆวงนี้ค่ะ Girl's Day
อืม
วงนี้ ผมก็
นะคะรู้จักใช่ไหมคะ
พอเห็นข่าวมาบ้าง
พอเห็นข่าวมาบ้างนะคะล่าสุดค่ะโดนแฟนๆวิจารณ์อีกรอบหนึ่ง
ทำไมครับ
เออ
แล้วเนี่ยหลังโชว์หวอบ่อยเกิน
เดี๋ยวโชว์หวอย
เดี๋ยว
โชว์หวอหวอ
โชว์หวอ
เออจนเกิดการตั้งคำถามว่าแต่ละครั้งเนี่ยตั้งใจหรือไม่ได้เจตนาอะไรกันแน่
เออ
เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยทั้งในงานอีเวนต์เองคอนเสิร์ตเอยหรืองานโชว์ตัวต่างๆสังเกตได้ว่าสาวๆไม่ค่อยระวังกันเท่าไหร่
โอ้โห
มักจะโชว์กางเกงซับในข้างในบ้างหรือว่าอะไรบ้าง
อืม
ซับในจริงเหรอ
ให้เห็นบ้างอะไรไม่รู้นะคะส่วนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของแฟนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณในการพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่า ตั้งใจไหม
อืม
ผมเห็นคลิปในข่าวนะครับในข่าวเนี่ยมีคลิปนี่เราเอาเป็นภาพนิ่งมาให้ดู
เพราะอะไร แต่ฮามากเลยอ่ะใน
ใน
เออ
คลิปอ่ะ
ข่าวเป็นคลิปแบบว่าคือลักษณะแบบ
มันตั้งใจไหม
เหมือนจับอะเหมือนจับใช่คือถ้า
เราจากเห็นสภาพนะเออเออ เปิดขึ้นมา
คนเราถ้าปิดอะปิดมันก็ต้องปิดใช่ไหมแต่นี่คือ
เออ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 
เออ
แบบว่าอะไรกันมือจะติดกระโปรงขนาดนั้นเชียวเหรอมัน
นั่นน่ะสิฮะ
อาจจะติดกาวหรือว่าอาจไม่อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาอาจจะเพิ่งทานอะไรสักอย่างมาแล้วก็ไม่ได้ล้างมือมันก็จะติดมา
เออแล้วมันเออติดขึ้นมา
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ
อือหือ
นะฮะ
โอเค
โอ้ยครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวเรื่องอ่าน astv ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ